ถั่วฝักยาวเก็บได้แล้วจ้าทุกคนเนี่ยจ้ะ เต็มเลยจ้าเนี่ย ออกมาใหม่ก็มีจ้ะเนี่ย โอ้ถั่วฝักยาวปลูกไว้ได้ทานแล้วจ้าทุกคนเนี่ยจ้า ก็เริ่มเก็บได้แล้วจ้ะเนี่ย อันเนี้ยจ้ะ เนี่ย ปลูกผัก กินเองจ้ะทุกคน ปลูกผักกินเอง ปลูกผักทานเอง ปลอดสารเนาะ เนี่ยจ้ะ โอ้ ปลูกไว้ไม่มากเท่าไหร่จ้ะ แต่ว่าก็พอได้เก็บกินจ้ะทุกคน ปลอดสารนะเนาะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่เก็บได้แล้วจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เก็บได้แล้ว นี่อีกจ้ะ นี่ก็เดี๋ยวต้องเก็บจ้ะ เก็บไปทานเอง เก็บไปทานเองจ้า นี่ก็เก็บได้แล้วจ้ะ เจี๊ยบเขียวจะโตเร็วมากเลยจ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะปลูกผักกินเองนะก็ดีอย่างเงี้ยจ้ะ โตเร็วโตไวจังเลยกระเจี๊ยบเขียว ปลูกไว้ เต็มเลยจ้ะทุกคนนู่นจ้ะ นี่ก็เป็นมะเขือ มะเขือก็เนี่ยจ้ะ ต้น นี้ก็จะเป็นมะละกอจ้ะทุกคน มะละกอ หัวยาวๆลูกยาวๆจ้ะ นี่แตงโมก็ตรงนี้ก็ แถวนี้ก็ออกมาอีกผลนึงจ้ะเนี่ยออกมาอีกลูกนึง นี่ยังไม่ได้เก็บไปจ้ะทุกคน ก็ยังนั่นอยู่ ทานได้แหละแต่ว่าแก่ รู้สึกว่าเนี่ย จะเริ่มนั่นแล้ว อยู่ในดงแตงโมเนี่ยจ้ะ ทุเรียนได้ฝนไปหน่อยจ้ะได้น้ำฝนไปหน่อยก็ ดูสดชื่นดีจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้นเขาก็เริ่มโตมากแล้วจ้ะ นี่ลำไยจ้ะต้นจะเป็นต้นลำไย หนอนกินใบเหมือนกันจ้ะ พริกนะนี่เป็นต้นพริก มะเขือต้นนี้งามมากเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ก็อีกต้นจ้ะ งามจ้ะ พริก เนี่ย เริ่มออกเมล็ด ตัดแต่งไปจ้ะ ต้นเนี้ยนะ พริกต้นนี้ตัดแต่งไป ขอขอบพระคุณทุกๆคน ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you, thank you.